ตาแม่คือยืนโจโลมาล่องดอกขึ้นใจไวเบอร์โทสี่จางรดมเมไปหอดสร์บ้านนาว้าวจังสี่คือจริงใจแทนอมัน បាទប้านិសបាយតេងណាงามໄປលොយប้านិយ៉ាໄປញ៉ោកហាក់បាញ់ញ៉ោកចៅកា பே កមកໃສ່សបាយអើ ràng Nà phân vân lên sao bay này con Tháo Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì cho เห็นแล้วเงินใครไม่ใช้เงินอยู่นี่เห็นแล้วปะมันเป็นป้าหน่อยเลยเขาเขาออกแล้วมันก็เป็นเงินป้าถุกอองเห็เราอย่างบริปาอยู่ได้ตรงนี้ออง ตัวแห้งปากแดงบบดนี้สบายปากเจ้วือเป็นเลือดด้ยน,น,นะนะบบดนี้ปัวเขียวแล้วเลย đi ngam chụp chữ à vì nó người kẹo lao này có tông pe đắt cái đấy kẹo nó thì là Fan <laughs> <laughs> cầu có hát lại ai? Fan <laughs> mày có xe ด้สิเหลือกไท่ก็เจ็บอยู่ดีหูสิตัดสินใจจังได้คนเก่าก็คือคนในฟ้านคนปัจจุบันนั้นก็ดีแทบตายสิเหลือกไฟก็เลือกพอได้สิเหลือกคนเก่าคนใหม่คงเห็นแก่ตัว เด็ตาได้พี่น้องเอ้บานนึ่งนังก <c oughs> อดเขาซึมเศร้าเอาจังได้ใจทิมไผกาบอดอุกใจลายเดจงขอรักษาทะเลน้ำตาดีแต่เป็นแบบนี้ให้ผู้หญิงน้ำกันนูดีพอเสียทีกับคำว่าเลว ้ลองอีกดูลองอีกดูเพลงเพลงยังก่อนสบายจะลองเู้านี่เพลงยังวาสบายยังเล่ดเลยยใครยุ่กันหัวห้องเพลงนี่

ไม่ใช่เฮ้ยนี่ไงไปวะลูกไปลูกไปวะายบหยบไปถิมเด้อแบนไอเอาหายเด้อด้องซบหนึ่แดงนิบพอปัปนญนเลยไปแล้วไทยน้อยอยาตาอีก ไปหยอกเด็กน้อยเขับกันสามสีห้องพื้นนี่เนาะอันนี้เข้าไปปะขืมนก็อยากไปไปเลยน้องยานเนาะปาตุบาทนี่เราปาตาละบาทนี่ฮ่า Hãy <laughs> <laughs> Ừ, phai này sao bay? Chị lột này này. lịch ba. Mẹ lịch. năm gần <Nam> luôn. <laughs> à. អមម៉ានេះណ៎ มีตังมากมายดูองไปคุณหญิงมีตังมากมายใครไม่สอบจะไปสอบเธอที่ครั้งที่รู้ว่าเธออร่อยตายคนที่ใส่น้าดูแล้วสันจะสอบเธออยู่ได้มาถึงนี้ ไหนเป็นวันที่สันอกหากรอไปมากผู้หญิงยังเธอแต่ผู้หญิงดีดีมีตั้งมากมายแตอสันยังชอบเธออยู่ได้เจ้าเคยสบายเจ้าเคยห้องใช่ไหมเหรอเคยอยู่มาเมื่อหนาเด้อไอ้ชายมาห้องเพลงน้ำไอ้เด้อไอ้ไอ้ไอ้อ้น่อยไอ้หน้อยชินิกิตาไอ้เด้อ ใส่พบก้าวตาตอนขี่รถเมล์แสนไพนน่าสร้างหัวงานแบ่ดี้หัวอกสีฟีแต่งเฮียงตะวันจังแมนปากหวานเทนออายอารมใสให้น้องเบอร์หวานขอถามหูเบาปากหวาน ว่าไอ้น, <c oughs> นั้นเป็นคนบ้านใดบ้านอายุตาแขากเอ <ừ. S 1> อยสะทางแงกไปเมืองมหาายแต่น้องเป็น <c oughs> คนบ้านใดบ้านน้องนี้นาอยู่สาวันนี้ <c oughs> เองตามข <ừ. S 1> ึ้นแน่มีแฟนแล้วว่าน้องยังบ่มีใจน้องยังว่า ปาตี้ทุกคืนแต่ละนันกใจนองวางไอ้ขอเบอร์โทรแน่ออดเจ้าแขกแล้วไอลงขาแม่คือยืนโจโลมาลง็อกนเจ้าไหวเบอร์โทรสีจางรลดเมย ไปอดสวรรค์บ้านนาเ้าจังสีคือจริงใจแทอหน้าบันหน้าบันหน่อยน้าบันเอาเบอร์โทรให้แล้วโทรมาลินเนเอร์ขอบใจน้องที่เจ้าคิดสงสารที่โต้งนะหน้าบันบอกว่าอะไรมือมสาวไปอดเจ้าที่โต้งหาน้ำนำหนำน้ำยหนำน้ำหอดบนตา สีให้มาหลินแนเดอส่วนว่านองสีโทนัดคือกันหอดบุญพาน่งเจ้ามาแน่เดอายร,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 ร้อนไวสาสีตดจงซอยให้ผู้บ่าวตาแ,แขกเป็นเคยสู่ขึ้นสวรรค์ใจนี่น้องจะคิดเป็นเดียวกันจึงวันทาดอิงห้างไอหักเทา

ให้่งไข่เปี๊ยก่งไงเปี๊ยก่งไ้เปกให้เสื้อข่ยเอาหนียปีกหนยปีกปีกมันใกล้มันใกลก่องพ่อไอพนเอาเน่ยปีกนึงเอาทำไมเอาหน้ยน้นักเลงไม่ยานเด้อเอาปะเอาหนปีกมันใกลมันใกล้กล่องไอพนเอาเออเอาหนึ่งนเทลงมาเทลงมาเออให้น่าข่หงม่าค่หงนา่หงใหชงไข่เป๊ยก่งไงเปี๊ยก่งไงเปี๊ยกให้เสื้อข่เปี๊ยก มันลักกินแลนั่นฮ่าฮ่าฮ่าอะเพลงกันมองดูท้องฟ้ามืดครึมใจสั่นวายมองดูใจสั่นร้อนลนอยู่ข้างในมองดูดวงดาวพาใจสั่นอ่อนวายจะยานยังอ่าเอาเเดอธ คนที่อยู่แสนไกลาอาจคงเป็นเพราะไม่มีเธออยู่เคียงขงา้างฉันจึงต้องทนเหงาใจไปพาอใครเอา,าไหมนี่เอาไหมใจเธอเองโปรดฟังสันบ้างแล้วอย่าทิ้งสันไปไหน ใจของสัดไปจัดไปไม่เหน็ดสบายเพื่อเธอพื่อเธอคนนี้คือสานคนเดียวแล้วสวยโปรดรับลูไว้ว่าสานมีเธออยู่ข้างๆเสมอแต่เก็บเอาความรักที่ตัวเธอมอบให้สานจะถนอมดูแล หัวใจเธออย่างดีไม่ว่าเธอจะอยู่ไหนอออยู่กับใครไม่คงเกี่ยวคืออยู่ห้องเพลงไงฟังไงพี่น้องเลยพี่น้องมาอีกแล้วนี่ปุ๊บ่ที่พี่น้องมาเนี่ยอ้าวมีห้องอีกไหมีบะมี่บะมี่ห้องอีกห้องอีกอ้าวเอาเพลงใหม่ดูสบายเพลงอ่ะไรค่อยเมาเหล้าเลยร้องกันเดียวกันนะหัวเน้าะ ไปเมื่อไปวันนี้มวนบ่ตากระเด็นมาเ้ยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนสบายน้องคอเุิดช่องผลงานเพลงพี่น้องเอ้ยเพิ่น้องแกล้งตาจะเป็นนักร้องไอ้หน่อยเป็นดีเจเด้อด้วยอะไรเป็นผู้ส้มอะไรอันนี้เด็กเด็กเด้กไทยมากเด็กไทยอ้อยอ้อยวันนี้อ้อยอ้อยมานนี้ก่อนอ้อยบ่แม่นเอื้อยเจ้าเด้อมื่อกี้ย่านยังเราบุญอะไะมาวนนี้ มวนมวนมวนพี่น้องเอ้ยเดอดอดเดอดเดอเอเดอเดือดเดือดเดือดเดาอดเดือดเดสอเดือนเดเดือดเดอดเดือดเดือยอดเอดเดอเดือดเดอเป็อดเอเดเดือดเอเดือเดอดเเดเด้อเดเอดอดอเเดออดเเดอเดงอเเเอเเ

โอ้ยนักห yeah. ้องไปเหี่ยวกับพี่น้องเอ้ยอ่าโตอบานเลยไปไปไปเปเหี่ยวละมาห้องเพลงนี่เดนอะใครอยู่พี่น้องเอ้ยกับเราห้องในี่นี่กันได้ขนาดบ้านใี่สบาย พี่น้องเอ้ถ่าเพนมาก่อนมวนน้ำเล่าแหละสบายมือนกระไมาแล้วพี่น้องเอ้ทางห้องกระไเพลงเดเพลงแซมลำดุบานในถือกีตาร์มาแล้วบานในดอกฟ้ามามาทำเมียจับกีตาร์ในกห้องกระไรเนาอบ่งเีพลงใหม่อีกพี่น้องเอ้บานนเอ้า เป็นแซมลำเดอการูนาพังๆอ่ะนะมาไปการูนาฟังๆฟังให้จบจบๆแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจไ้โอ๊ยพอเพลงอาเพลงยังอ้อยไปบูนอ่ะโอ๊ยน่อยไปหัวไอ้่ใส่เงินมะไหมบางวันนะพูซิไปซื้อยาสูบมันยังติดเกะอ้าวตาดูตาบาตาตา เดียวจันทจะบูตาบเบเนเน้ะบ่อนะฮะบกโซะอ้อยมาวยักจืดลวอ้อยแว่นไม่อ้อยน่ะอ้าวีอ้อยกับุ่นเล่นะอ้อยน่ะม่รูจะแบบีอดทาแครแล้วาอลงถ้าแม่คือยืนโจเรา คือแล้วห้องเพลงเนี่ยเจ้าไปเบอร์โทรจื่อได้พี่น้องจ้ารถมีไปหอดสรคนบ้านน้เจ้าจังสี่คือจริงใจแทนนอเพิินนอเพิ่นด้วยนอเพิ่นเอาเบอร์โทรให้แล้วโทรมาลินเนเดอส้วนว่าน้องสีโทนัดคือการหอดบุญธาตุจริงห้างไอเจ้ามาเนเดออายพอไรใช้เงินนะ ไเมลาไอ้นยเงินน่ะไ้ม่เอ้เงินน่ะห้องก็บอจบเพลงอะไโอ้โหหมเลยลอเพลงหม่ะไปดึงปะโชดพกลามาเลยเดี๋ยวมือมเนาปันี้เลยโหาสินกเด้อคอยีแก้กระโปรงเยด่นี่สุนีงาม อันนี้งามฮะนี่โอ้ยไปแกะนะนั่นกูเห้ยงั้วเราดิ้นทิพย์มาเละพอไปไปสั่งเออขาวเจ้ยังมาอหัวนี่แหละคนขาวนาจะไปแปรงล้างจะไหนนี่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 ต้องีพลังวายอาพพลังเห็นหัวอ้าวเบิ้งดูคอยขาวอยู่นี่ขา เพลงแนวอ้ายเอนอเนาะพี่ฮะฮัลโหลไอฝรั่งเบอร์ไอฝรั่งเบอรัสบายบอบอฝรั่งมันอยู่ตะขามพูนกับตะขอสบายเราเราองเพลงม่วนเนาะสบายนี่ไปอยากได้ทหารกับตำรวจนี่นะเจอตำรวจเห็ทัวเบ้อแมนงินตำรวจเห็ทัวอยเอ้ยเงินตำรวจเห็ทัว ก็ยังได้ไพ่ยังได้ทหารเลยพอค่อยเป็นทหารแล้วก็แล้วก็แล้วก็ปู่ค่อยก็เป็นตำรวจแล้วก็หน้าบ่าวค่อยก็ซื่อสอนเจ้าได้อันผู้วเป็นตำรวจในเจ้าไปฉุดยามบอกยามมาบอกได้ได้อ้าวชิยบยังค่อยก็เป็นตำรวจคือกันโอ้อ้าวแล้วตำรวจมันจะจับได้เชียวค่อยนะจับกว่าก็มาตีไรๆผู้อยู่บ้านหูหลอกหมดเลย เาเกิดจะกำลังเกิดใคเลยเนาะการเกิดอันเนี้ยเกิดเกิดเกิดบักผะเราเกิดผะได้เกิดบักผะหรือเกิดผะบักผะเอาไงคอยบักผะอยู่ในใจนอนอยู่นาเทิงเลยโอ้ยยัดผะอยู่เด้อปลุกเห็นแล้วนี่จ้ะมากระเพียงหมดเรียยกระโดดเนาะ ดุลาย,ยาเนาะใช่พวกเราซาาื้อนี่ยังม,มาทำในบ้านฮะกระชุบในชีวิตแหละปนัดสิเงินไปซือยาสูบหายอยากได้ยาสูบน้อยยาสูบจะอ 30, ออซองสองออามสิบพันเดียวอ่งองเต่าพัแพงเนาะใช่เปรี้นะเนาะซองบางไงหนึ่งซองซององอกสอ่สงสงสางมันนกาจะไม่แาง ก็อ,อ,อยากซื้อโต๊ะซองซ้มซัมพามือนะได้สิกิจผิพภัณฑ์มาจากปชมาปลรปอกซอดพริกแค่ใอบุรีอ่ะคือต้น,นก้อยกับใบลิออนเลื่อนนีต้นก็งามจุดเตืยวหน่อยอ้อยตะกี้ก็เดี๋ยวนี้ตอนแดงงามอ้อยตอนนี้แนละ้วงามกว่าเนาะตอนนี้งามกว่าบ<อ>่ยี่นี่เออมันเกิดชื่อเมื่ไหร่บ้างอ๋อ่ยมันยังงามบ่ตะกี้ มีแต่เพื่อนเลยนะม้าเดี๋ยนี่เดี๋ยนี่เพื่อนมันอยู่นี่นี่พายอยากไม้แล้วซูก็จะโจเนาะเดี๋ยนี่ปุ้ดด้วยจไม่ไปบ้านให้งนนั่นได้เหรอจะไม่ไปบ้านปวดเต็มใครชิมืออะไรได้เขาบอกว่าให้ค่อยมือแล้วเอายังโนมาไปเนาะใช่ ายมาแลบักฟานั่นบักฟาเดียบป่ะถูมือทำไหนอ้อยฟาฟ่ฟาฟาฟาแล้วเว้ยไอ้มันลองตรงแสง ย่างตาไอใจเศร้าเออหลรดคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แลงจะไปใกล้กล้องไอหนก็เยะว่าเป็นจังใดอยากกินแต่นองไหมเอาไปต้มไปหมกหาซมหาแซวอยากจะสวนเจ้าไปลงทงลงทาจะไปละ้ากำแพงอย่าลืมเด้อกตาเสียมหน่อยไปกลนไปแทงปากน้องแดง ไอจะเกิดคอยดูเลยงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดเ็ดท่าน้ำและ <c oughs> มวนน <า S 2> สะสบายเลยมวนมวน